สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้สุดยอดนะครับเข้ามาแล้วยี่สิบสองงวดนะครับ ยังทำสถิติได้ดีต่อเนื่องนะครับผมในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับผม สุดยอดนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยครับว่าที่บอกว่าเข้ายี่สิบสองงวดนะครับเข้ายังไงนะครับผม สูตรนี้จะคำนวณหาเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผมจะให้ตัวเด่นไปสามตัวนะครับ บางครั้งก็เข้าหนึ่งตัวบางครั้งเข้าสองตัวบางครั้งเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับสุดยอดนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าแล้วนี่ส่วนมากจะเข้าสองตัวนะครับ ก็มีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับธรรมดาเลยครับสูตรหวยก็สะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับไม่มีสูตรไหนที่อยู่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับ แต่สูตรนี้ก็สุดยอดนะครับยังถือว่าแม่นนะครับผมเพราะว่า มันทำสถิติได้ดีนะครับ คนที่เล่นหวยเป็นคนที่เล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้ดีนะครับว่าสุดยอดนะครับเข้าขนาดนี้นะครับผม เอาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ นำไปเข้าคู่กับเลขที่ตัวเองชอบนะครับหรือจะนำไปเข้าคู่กับเลขในสูตรต่างๆที่ผมได้โพสต์ลงในช่อง YouTube ช่อง Sitthichok O นี่แหละครับก็ได้นะครับผม นี่นะครับเข้ายาวเลยนะครับเห็นไหมครับ บางงวดก็มาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ สามตัวเลยครับบางงวดเข้าสองตัวอย่างนี้ครับ เข้ายาวต่อเนื่องเลยนะครับผม ดูช้าๆชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ บางงวดเข้าสองตัวอย่างนี้นะครับ บางงวดหนึ่งตัวอย่างนี้ครับ เอาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับนำไปเข้าคู่นะครับผม กับเลขที่ตัวเองมีอยู่แล้วในใจก็ได้นะครับหรือบางงวดเข้าสองตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย บางงวดเข้าสามตัวอย่างนี้ครับเต็มเครื่องเลยครับเห็นไหมครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ตัวนี้ไปนะครับก็เข้านะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการคำนวณสูตรนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ผมได้โพสต์วิธีการคำนวณสูตร ไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยส่วนงวดนี้นะครับวันที่สิบหกนะครับงวดนี้นะครับวันที่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่แหละครับ ให้ตัวเด่นตัวนี้ไปนะครับอย่าดูเพี้ยนนะครับผมบางคนเห็นเลขสามเป็นเลขห้าเห็นเลขห้าเป็นเลขสามนะครับผม เอาขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่อง Sitthichok O นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับโปรดช่วยกดด้วยนะครับ เผื่อผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆสามตัวมาฝากนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับ จงโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ